เขมรมึงฟังข่าวนี้ให้จบนะเขมร แล้วมึงจะอ๋อทันที ว่าแผ่นดินนี้เป็นของใครขายสิทธิ์หรือขายแผ่นดินกันแน่กับเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นแถวชายแดนไทยปราสาทไทยไม่จบไม่สิ้นสักกะทีกับทหารเขมรที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยแล้วอ้างว่าเป็นของตัวเองเมื่อทหารเขมรพยายามลุกล้ำอธิปไตยของไทยในเขตบริเวณปราสาทโดนตวนจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายเขมรก็อ้างว่าเป็นพื้นที่ของตนฝ่ายไทยไม่สนพื้นที่นี้เป็นของประเทศไทยเมื่อทั้งสองฝ่ายลาดตระเวนมาเจอกันก็ทำให้สถานการณ์ชายแดนร้อนระอุทะลุจอโซเชียลก็งานนี้แหละแชร์สนั่นจอวิพากษ์วิจารณ์กันทั้งสองประเทศแต่จู่ๆเสียเท่าทหารเขมรไม่รู้อีหนุ่ยนี่ถือ อาร์ พี จี เดินเข้ามาจนเพื่อนทหารเขมรได้ห้ามปรามมาลาดตระเวนยังไงถือของใหญ่มาขนาดนี้ด้านทหารไทยยืนชี้หน้าพร้อมตะโกนขึ้นว่าบอกให้ถอยออกไปบอกให้ถอยยังเดินเข้ามาอีกแสดงว่าพูดไม่รู้เรื่องทหารไทยยังทิ้งท้ายอีกว่าบอกพวกมันอย่าเข้ามาลึกถึงตรงนี้อีกลูกพี่มันเป็นใครจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็พูดคุยกันแล้วก็แยกจากกันไปงานนี้บอกได้เลยว่าอย่าเปิดก่อนนะเขมรนั่นคือจุดจบของพวกมึงเลยนะจะบอกให้เรื่องราวทั้งหมดนี้คงไม่จบไม่สิ้นถ้าทางกองทัพและรัฐบาลไทยไม่ทำอะไรสักอย่างประวัติศาสตร์อาจซ้ำรอยเขาพระวิหารก็งานนี้แหละครั้งก่อนไม่เข็ดไม่หลาบทหารเขมรเสียชีวิตเกือบเจ็ดร้อยนายจะบอกว่าแขนทหารไทยเป็นอย่างมากก็คงไม่เชิงทหารไทยเสียชีวิตแปดนายในคราวนั้นหวังว่าเหตุการณ์คงไม่เกิดขึ้นอีกหลายคนคงสงสัยแล้วว่าปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายเป็นพื้นที่ของประเทศไทยแต่ทำไมทหารเขมรยืนเต็มและที่สำคัญมาดูแลร่วมกับทหารไทยอีกด้วยด้านประชาชนคนไทยเรียกร้องทางรัฐบาลหรือทางกองทัพช่วยออกมาตอบคำถามประชาชนคนไทยหน่อยแผ่นดินไทยปราสาทไทยแต่ทำไมทหารเขมรมาอยู่เต็มทุกครั้งที่มีการเจรจาเขมรก็จะอ้างทุกครั้งว่ามีการทำบันทึกข้อตกลง ให้อยู่ร่วมกันข้อตกลงอะไรใครตกลงกับใคร จากอดีตการจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวแลกบัตรถึงสองชั้นก่อนจะเข้าชมปราสาทตาเมือนธมและที่สำคัญไม่มีทหารเขมรสักกะคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ปราสาทไหลเงาทหารเขมรชัดเจนไหมเขมรแผ่นดินนี้เป็นของประเทศไทยแล้วใครเป็นคนทำข้อ